สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะคะ วันนี้พี่จารย์ลุยเดี่ยวก็จะพาไปหาหน่อไม้จ้า มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วจ้า เดี๋ยวก็สิขึ้นไปหาเลยจ้า ตามไปลุ้นกันนะจ้า สิได้น้อยหรือได้หลายจังใด ไปเบิ่งกันจ้า ไปหานำกันเลยจ้า จ้า เบิ่งหน่อไม้แฝดจ้า เบิ่งกอมัน เออ คักเนาะ หลายจนว่าซ้อนกันขึ้นจังซี่เนาะ จ้ะ หน่อไม้แฝดอีหลีจ้ะ เบิ่ง <laughs> ขนาดหน่อไม้ยังมีแฝดด้วยจ้ะ โอ้โห ใกล้ๆ จ้ะ หนีบกัน มันหนีบกันจ้ะ เสียวยากเนี่ย โอ้ อ่อนดีแท้ตัวนี้ คักจ้ะ นี่จ้ะ กอเดียวจ้ะ ใบได้หลายหน่ออยู่ กอเดียวแม่ <laughs> เบิ่งกอนี้จ้ะ <laughs> กอนี้ อันนี้จ้ะ อ้อมมาทางพี้จ้ะ เออ คักอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ปาด กอข้างเกะ ข้างๆ กันนี่จ้ะ เบิ่งมาทาง เบิ่งทางพี้แล้วจ้ะ ปาด คักแน่อยู่จ้ะ เบิ่งดู โอ้โห เอา หักโลดจ้ะ หักเอาโลด บ่ต้องขุดต้องหยัง มันอ่อนดีอยู่จ้ะ ปาด สามอันนี้จ้ะ โอ้โห กอเดียว พุ้นละจ้ะ บ่ทันได้หมด อ้อมมาทางพี้จ้ะ อ้อมมาทางพี้ ผ่านนะ โอ้ คักอยู่จ้ะ สองหน่อ เคียงกันอยู่ สั่นสะเทือนได้แล้วจ้ะ ถ่ายเองเก็บเองจ้ะ ไป อ้อมมาทางพี้จ้ะ โอ้ย อ้อมมาทางพี้จ้ะ โอ้ย อ้อมกออยู่จ้ะ ปาด คักอยู่จ้ะ ปาด ข้างในอีก โอ้ย อื้อหือ อ่อนดีหลาย ปาด ทางนี้จ้ะ โอ้ ปาด เบิ่งจ้ะ โอ้โห อ่อนๆ จ้ะ เอาง่ายๆ เลย ปาด กอเดียวจ้ะ เบิ่งจ้ะ สามกอข้างกัน ปาด คักอีหลีจ้ะ ไปหาต่อบัดทีเนี่ยจ้ะ มาเบิ่งกอนี่จ้ะ ปาด ออกมาเอาง่ายๆ เลยจ้ะ ปาด อ่อนดีจังหายเลยจ้ะ ปาด ของพึ่งนี่ ปาด หมดหลายๆ โอ้ กอใกล้ๆ กัน คักเดียว อันนี้ก็ยังน้อยๆ อยู่ อันนี้ก็น้อยๆ อยู่ เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากัน ปาด หน่อนี้ก็ โอ้ แน่นแท้ว่ะ เดี๋ยวเอานี่ก่อน เอ้า มีคนเอาแล้วตัวนี้ ฮะ ธรรมชาติสวยๆ ไม่ได้ปรุงแต่งจ้ะ น้ำไหลเย็นชื่นใจ พู้นจ้ะ จากข้างเทิงแหม โอ้โห บรรยากาศป่าหน่อไม้จ้ะ ที่สิมาหากัน ที่มาหาเป็นประจำก็หน่อไม้พูนใกล้ๆ บ้านนี่แหละจ้ะ บ่ได้ไปไกลดอก โอ้ยเย็นสบายจ้ะ ไปพอเซาเมื่อยแล้วก็ ไปหากันต่อบัดทีเนี่ย ปัดเบิ่งก่อนนี่จ้ะ คักอยู่จ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ ว้ายหมดไหล สั่นสะเทือนแน่เด้อจ้ะ สามหน่อ หน่อยาวๆจั่งซี้เอาไว้ไปเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งจ้ะ นี่ก็ยาวเติบอยู่จ้ะ เอายาวๆไว้ เฮ็ดหน่อไม้ซิ่ง ไปหาต่อจ้ะ เก็บวังหันจ้ะ กอใกล้ๆกันอยู่จากสองสามกอนี่จ้ะ หน่อยาวจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ซิ่งก็เอาหน่อยาวๆเนี่ยจ้ะ ยาวได้ก็อ่อนดีอยู่จ้ะ โอ้ย อันนี้มันอยู่ สีลึกแหน่จักหน่อย ได้แล้วจ้ะ ข้างๆพุ่นก็มีอีกจ้ะ นี่ นอนนี่ โอ้อ่อนจ้ะ โอ้อ่อนอีหลีอันนี้ กรอบมึงหนึ่ง จ้ะ นี่ โอ้โห อ่อนมาก เบิ่งจ้ะ หาหน่อจ้ะ สวยๆเลย โอ้เบิ่งจากก้อนนี้ โอ้โห นี่จ้ะ กำลังงามๆจ้ะ โอ้โห สองหน่อนี่ เคียงกันเลย แดงใจวายอยู่ โอ้โห อ่อนจ้ะ คักจ้ะ โอ้กอนี่ได้ สามหน่องามๆจ้ะ ไป หากอไม้ต่อไปจ้ะ จ้ะเบิ่งกอนี่จ้ะ ฮัดเธอสามจ้า อุ้ยสะเทือนจ้ะ ว้า สามจ้า เบิ่งจ้ะ โอ้ อยู่ข้างในคักแน่จ้ะ โอ้ นี่จ้ะ งามๆ เลย ข้างหลังก็มีอยู่จ้ะ อยู่กอพุ้น นี่จ้ะ กอเดียวกันจ้ะ อยู่คนละฝั่ง โอ้ คักจ้ะ อวบอยู่เด้ล่ะ โอ้ อ่อนคักจ้ะ เบิ่งจ้ะ กอนี้มาอีกสอง โอ้ สิสั่นสะเทือนแน่ อ้าว งามๆ จ้า โอ้ สะเทือน นี่ นี่ นี่อีก นี่อีก โอ้ อันนี้อีกจ้ะ นี่ นี่ ยังน้อยอยู่จ้ะ เอาบ่ได้ดอก เบิ่งอันนี้จ้ะ ว้าว หักเอาเลย ไหน ข้างในมีอีกบ่ อ้าว หานำกัน หักนำกันจ้ะ โอ้ย เสียงก็อ่อนๆ อยู่จ้ะ พี้จ้ะ อันหน่อข้างในอีกจ้ะ นี่ พุ้นจ้ะจ้ะ อ้าว นี่จ้ะ สี่หน่อ อันนี้ก็น้อยๆ อยู่จ้ะ บ่ได้เอาหรอกจ้ะ เบิ่งจ้ะ อยู่ตรงโพนจ้ะ ปาด ข้างในพุ้นอีกจ้ะ เห็นบ่ นั่นจ้ะ อ้อมมาทางพี้จ้ะ ปาด นี่ อุ้ย นี่อีกจ้ะ ห่างๆ กัน ใกล้ๆ กันเลยจ้ะ อ้าว มา อ้อมมาทางพี้จ้ะ มีบ่ โอ้ นี่เด้จ้ะ กอข้างๆ กันนี่ พอเอาอยู่จ้ะ อ้อมมาทางพี้จ้ะ นี่ อ้อมมากอนี่จ้ะ กอใกล้ๆ กันเลย สาธุ คักอยู่จ้ะ สองหน่อ เคียงกันอยู่ นี่ นี่อีกหน่อหนึ่งจ้ะ ได้แล้วบัดนี้ นี่จ้ะ กอใกล้เคียงกันนี่แหละจ้ะ เอ้า อีหยังเป็นจังซี่ เอ้า จ้ะ ไปหาต่อ ทางพู้นมีบ่ ย่างไปหักเอาหว่างหั้นจ้ะ ละแวกใกล้เคียงกันก็พอได้หักอยู่จ้ะ ไปหาต่อบัดทีนี้จ้ะ งามๆ จ้ะ หน่อนี่ เอ้า จ้ะ เบิ่งดู โอ้ กอนี่ใกล้ๆ กันจ้ะ โอ้ คักอยู่จ้ะ บักหลายกะด้อ เออ คักจ้ะ พุ้นนะ พุ้นนะ เอา เอาโลด อ่อนๆ จ้ะ มีอีกบ่กอนี่ เบิ่งผลงานหว่างหั้นจ้ะ หักเอาหว่างหั้นสองกอ ไปหาต่อจ้ะ จ้ะ เบิ่งกอนี้จ้ะ โอ้ จ้ะ หักเอาเลย ง่ายๆ อ่อนๆ หักเอาโลด บ่ต้องใช้มีดใช้เสียม อ้อมมาทางพี้จ้ะ นี่ หน่อใหญ่ๆ ยาวๆ เฮ็ดหน่อไม้ซิ่งจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดหน่อไม้ต้มซะจ้ะ เบิ่งหน่อข้างๆ กันนี่จ้ะ กอข้างๆ กัน ก็ได้อยู่หน่อหนึ่งจ้ะ อ้าว ผสม ไปทางพุ้นจ้ะ มีบ่น้อกอนี่ ผ่านจ้ะ โอ้ อ้าว บัดทีนี้ กอนี้ได้อยู่สองหน่อจ้ะ กอนี้เป็นจั่งใดแน่ เบิ่งดู โอ้ มีอยู่เด้ล่ะจ้ะ ได้อยู่ โอ้ อ้าว กอนี้ก็พอได้อยู่เด้ล่ะจ้ะ โอ้ โอ้ สามหน่อจ้ะ หันมาข้างๆ กันก็พ้ออีกเลยจ้ะ โอ้ โอ้ หน่อยาวจ้ะ เบิ่งกอนี้จ้ะ โอ้ พอเอาได้อยู่จ้ะ หน่อนี้ก็พอเอาได้อยู่จ้ะ สามจ้ะ นี่จ้ะ กอใกล้ๆ กันจ้ะ อ่อนๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ เขียวๆ ซ้ำ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ย โอ้ มดเจาะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ หักเอา หักเอาโลดจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งกอนี้จ้ะ ป๊าดจ้ะ นี่อีกจ้ะ อันนี้แฮงหน่อยาว ไว้เฮ็ดหน่อไม้ซิ่งได้อยู่จ้ะ โอ้ ไปเบิ่งกอข้างๆ กันเบิ่งดู โอ้ มีบ่น้อ ป๊าด นี่จ้ะ คักบ่บัดนี้ <laughs> สามหน่อจ้ะ ได้ใส่อยู่จ้ะ พุ้นเด้ ข้างในอีกหน่อหนึ่ง เฮาได้อ้อมกออยู่จ้ะ หักไปโลดเนาะ ไป โอ้ย อ้อมมาฝั่งทางนี้จ้ะ สะเทือนแน่แล้วจ้ะ ทั้งถ่ายทั้งหัก พุ้นนะจ้ะ เข้าไปเบิ่งอีก ข้างในแม่ โอ้ นี่จ้ะ โอ้ จ้ะ กอนี้หักเอาโลดจ้ะ อ่อนๆ อยู่ อ้อมมาทางพี้จ้ะ อันนี้ก็เอาได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ ใกล้ๆ กันนี่จ้ะ กอใกล้ๆ กันเลย หักเพลินๆ เลยจ้ะ บ่ได้ย้ายไปไส มาจ้ะ มากอนี่จ้ะ ใกล้ๆ กันนี่ละ โอ้ นี่นำอีกจ้ะ นี่จ้ะ มากอใกล้ๆ กันโลดจ้ะ นี่จ้ะ อ้อมมาทางพี้ อุ้ย เทือนแน่จ้ะ โอ้ มาจ้ะ มากอนี่จ้ะ เห็นอยู่หน่อหนึ่ง ยาวๆ โอ้ จ้ะ มา กอนี้ก็พอเอาอยู่จ้ะ ข้างในอีก นี่จ้ะ จ้ะ ได้ละสี่หน่อจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ จ้ะ หักเอาใกล้ๆ กันจ้ะ หน่อไม้อันอยู่กอใกล้ๆ กันจ้ะ ย่างหักเอาหักเอาโลด จ้า วันนี้ผลงานจ้า ได้พอส่ำนี้ละจ้ะ ก็พอได้อยู่ได้กินไปจ้า จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้แน่นะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเนาะ ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวจ้า ติดตามกันเรื่อยๆ เลยนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ